ห้าล้าน ไม่ขาย แล้วถ้าสิบล้านล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังรับชมช่องกานดามาแล้วนะคะ ก็ทักทายนะคะ สายบอนนาไทยพี่ๆที่ เอฟ ซี บอนนาไทยสะสมบอนนาไทย แล้วก็ใครที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับบอนนาไทยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกานดานะคะ และในวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนมาเจอกับกานดา กานดาก็จะมีบอนนาไทยสวยๆมาให้ทุกคนได้รู้จักข้อมูลของเขาว่าความเป็นไปเป็นมาด่างเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าเพิ่งข้ามคลิปนี้ไปไหนนะคะ ทุกคนก็รอรับชมไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ ว่าบอนนาไทยในวันนี้ที่กานดาจะมาแนะนำให้ทุกคนนั้นได้รู้จักนะคะ ก็มีชื่อว่าอะไรนะคะ และจะบอกว่าถ้าเกิดใครไม่รอชมความสวยงามของบอนนาไทยในวันนี้นะคะ จะบอกว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบอนนาไทยต้นนี้นะคะ เป็นบอนที่ไม่ได้อยู่ในชาร์ตใดๆนะคะ แต่ว่าวันที่เปิดตัวมานี่ จะบอกว่าฮือฮากันทั้งกลุ่มเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าความสวยของเขานี่สวยสดใสอลังการละมุนละไมไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะคะ ทุกคนก็ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวกันดาก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักพร้อมๆกันนะคะ ก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนและบอนนาไทยในวันนี้นะคะ ที่กันดาจะพาให้ทุกคนมารู้จักนะคะ นั่นก็มีชื่อว่า ทะเลหมอกชมพู ค่ะ ทะเลหมอกชมพูนะคะ ก็เคยมีพี่ๆนะคะ ที่เคยเม้นเข้ามาพูดคุยในคลิปของกันดาเหมือนกันนะว่าอยากจะให้กันดาช่วยพาข้อมูลของทะเลหมอกชมพูเนี่ยมาให้รู้จักหน่อยนะคะ ก็หวังว่าวันนี้ก็จะถูกใจพี่ๆกันนะคะ ซึ่งกันดาก็ได้นำข้อมูลมาให้รู้จักกันแล้วในวันนี้นะคะ ซึ่งกันดาก็จะบอกว่ากันดาเนี่ยก็แอบติดตามทะเลหมอกชมพูอยู่เหมือนกันนะคะ พี่ๆ แล้วกันดาก็อยากจะรู้จักมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสวยมากๆ ตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่กันดาได้เห็นพี่เขาลงเปิดตัวนะคะ กันดาก็รีบทักไปเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าความสวยงามมันหยุดไม่ได้จริงๆกันดาจะต้องตามไปนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนและทีนี้ก็เราก็มารู้จักกับที่มาที่ไปของทะเลหมอกชมพูกันเลยดีกว่านะคะ ทะเลหมอกชมพูนะคะเขาก็เป็นบอนนาป่าไทยนะคะที่ถูกค้นพบนะคะ ครั้งแรกนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งไม่นานก็คืออ่าเดือนที่แล้วนั่นเองทุกคน และสถานที่ที่ค้นพบนะคะ นั่นก็คือรอยต่อฉวางนะคะติดกับเขาศูนย์ทะเลหมอกนั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่ที่อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และแน่นอนนะคะบอนนาไทยป่าใต้เนี่ยจะบอกว่าสวยทุกต้นเลยนะที่กานดาได้เคยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทางใต้เนี่ยเขาเป็นอากาศที่บอนเนี่ยเขาชอบกันก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะเป็นเขตร้อนชื้นแล้วก็ฝนใช่ไหมทุกคนจะไม่มีฤดูหนาวเนาะก็บอนที่อยู่ทางภาคใต้เนี่ยก็จะสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ และผู้ที่ค้นพบนะคะครั้งแรกนะคะนั่นก็คือพี่อาร์มค่ะหรือว่าคุณรณชัยพามน้อยนะคะนั่นก็คือเจ้าของทะเลหมอกในปัจจุบันนั่นเองค่ะและทีนี้เราก็จะมารู้จักลักษณะการด่างของทะเลหมอกชมพูกันนะคะทะเลหมอกชมพูเนี่ยเขาก็จะมีพื้นใบนะคะที่เป็นใบด่างสีขาวนะคะแล้วก็เป็นลายน้ำทะเลปะปนไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ตัดด้วยสีเขียวบ้างเล็กน้อยนะคะซึ่งจากที่กันดาสังเกตเนี่ยเดี๋ยวกันดาก็ให้ทุกคนได้สังเกตรูปภาพของทะเลหมอกไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งทุกคนแน่นอนพื้นใบของเขาเนี่ยจะมีความด่างที่เยอะมากๆเลยนะคะแทบจะทั้งใบเลยนะคะทุกคนแล้วก็สีเขียวเนี่ย นิดเดียวไม่เยอะเลยนะคะและแน่นอนถ้าเกิดจะเป็นพื้นใบด่างหมดทั้งหมดเลยมันก็ไม่ดีต่อบอนนะคะก็ควรที่จะมีสีเขียวบ้างนะคะเพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสงรับอาหารนั่นเองค่ะทุกคน และก็ทะเลหมอกเนี่ยเขาเป็นบอนนาป่าไทยใช่ไหมทุกคนลักษณะของเขานะคะก็จะมีต้นนะคะสูงมากๆเลยนะคะทุกคนต้นของเขาเนี่ยสามารถสูงใหญ่ได้ถึงสองเมตรขึ้นไปเลยค่ะทุกคนแล้วก็ ต้นนี้นะคะก็มีลักษณะที่เป็นใบที่เป็นรูปถ้วยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เป็นใบใหญ่มากๆนะคะ และลักษณะเส้นของ กระดูกจมูกของเขานะคะก็จะเป็นเส้นสีชมพูค่ะทุกคนตั้งแต่จมูก ของบอนเนี่ยจนถึงปลายจมูกเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าสวยมากๆนะคะแล้วก็เป็นสีชมพูหวานละมุนเลยนะคะส่วนลำก้านใบนะคะทุกคนเดี๋ยวกันดาก็จะให้ทุกคนได้สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นสีด่างนะคะเป็นขาวเหลือบๆชมพูนะคะทุกคนแล้วก็ มีตัดกับสีเขียวด้วยนะคะบางต้นบางใบเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็น ชมพูทั้งก้านเลยนะคะเพราะว่าเขาด่างเยอะนั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นก้านไหนที่มีสีเขียวนะคะก็จะมีเส้นสีเขียวตัดลงมาด้วยนะคะแต่ว่า จะเป็นสีชมพูซะส่วนใหญ่นะคะที่จะยาวไปถึงโคนใบของเขาเลยนะคะสวยงามเนาะเป็นสีชมพูเนี่ยจะบอกว่าหายากมากๆเลยนะคะบอนบอนนาป่าไทยเนี่ย ที่กันดาได้เคยทำคลิปมาเนี่ยทุกคนถ้าเกิดได้สังเกตนะคะอ่าก็มีสีชมพูก็จะมีอ่ามณีชัยยาไข่มุกชมพูแล้วก็พิงอันดามันนะคะซึ่งแต่ละอันเนี่ย ก็คือความแตกต่างมันก็จะมีแตกต่างกันไปหลายๆชนิดนะคะอ่ะแล้วก็มีทับทิมสยามนะคะแล้วก็ อะไรนะพระแสงพิงค์นะคะที่เป็นสีชมพูซึ่งจะบอกว่าแต่ละสีชมพูในการด่างของเขาเนี่ย คือไม่เหมือนกันสักต้นนะคะทุกคนก็จะมีจำแนกประเภทของเขาแยกกันออกไปหลายๆชนิดนะคะทะเลหมอกชมพูเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะใบที่เป็นรูปถ้วยแล้วก็ตั้งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคนถ้าเกิดสังเกตจริงๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะมันก็อาจจะมีทั้งบอนนาป่า อ่าไทยบอนนาคองบอนท่าบอนอะไรก็แตกต่างกันไปนะคะ ทุกคนแต่ซึ่งทะเลหมอกชมพูเนี่ยจะบอกว่าแน่นอนไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบอนนาป่าไทยแล้วก็เป็นรูปถ้วยนะคะและทะเลหมอกชมพูนะคะ ก็อย่างที่กันดาได้บอกในต้นคลิปนะคะ นั่นก็คือทะเลหมอกชมพูเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในชาร์ตใด ๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เปิดตัวมาเนี่ยก็ฮือฮากันทั้งกลุ่มเลยนะคะ และแน่นอนค่ะทุกคนด้วยความที่เขาสวยนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ทุกคนก็ถูกเป็นที่จับตามองนะคะของต่างชาติเลยนะคะ ทุกคนซึ่งต่างชาตินะคะก็เคยได้เสนอราคาให้กับพี่อาร์มแล้วนะคะ เจ้าทะเลหมอกชมพูเนี่ยราคาสูงถึงห้าล้านบาทเลยนะคะ ทุกคนแต่ถามว่าห้าล้านบาทเนี่ยพี่อาร์มได้ขายไหมนะคะ ก็ไม่ได้ขายนะคะ ทุกคน แล้วไม่พอนะคะห้าล้านบาทไม่พอคุณไม่ขายชาวต่างชาติคนนั้นนะคะ ก็ได้ยื่นเสนอราคาให้พี่อาร์มอีกนะคะ บวกไปอีกห้าล้านบาทเป็นสิบล้านบาทเลยนะคะทุกคน แต่ว่าแน่นอนค่ะ ไม่ขายค่ะทุกคนเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะคะ โดยกันดาก็แอบเสียดายแทนเนาะกันดาก็เออเลยได้ถามพี่อาร์มนะคะ ว่าขอถามเหตุผลของพี่อาร์มหน่อยว่าทำไมพี่อาร์มถึงไม่ขายไปนะคะพี่อาร์มก็ให้เหตุผลมาว่าเงินเนี่ยมันเยอะมากก็จริง เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะหาได้เยอะมากเท่านี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าต้นไม้ที่เราเจอเนี่ยเราก็เจอได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกันนะคะ ทุกคน อืมก็จริงนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครที่มีความที่รักต้นไม้จริงๆรักบอนจริงๆชอบจริงๆก็ถึงจะให้เท่าไหร่คุณจะให้สิบล้านยี่สิบล้านเขาก็ไม่ขายนะคะและบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยโม้หรือเปล่าตั้งห้าล้านสิบล้านใครจะมายื่นเสนอราคาให้ขนาดนั้น แน่นอนค่ะทุกคนคนที่ยื่นเสนอราคาให้กับพี่อาร์มนะคะเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆนะคะแล้วก็เป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะโดยนะคะตอนที่ยื่นเสนอราคาเนี่ยเขาเป็นอ่าเปิดกล้องนะคะแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันนะคะโดยมีล่ามนะคะคอยแปลให้นะคะโดยคนที่ติดต่อมาให้พี่อาร์มเนี่ยก็เป็นเพื่อนของพี่อาร์มเองนะคะทุกคนแล้วก็มีเพื่อนชาวอินโดนีเซียนะคะอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันนะคะแล้วก็ให้เพื่อนของพี่อาร์มเนี่ยเป็นล่ามแปลให้นะคะซึ่งพี่อาร์มก็ไม่ได้ขายไปอย่างที่บอกนะคะทุกคน และแน่นอนไม่ใช่ว่าเออห้าล้านสิบล้านไม่ขายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพี่อาร์มเขาจะไม่แบ่งปันใดๆนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีลูกมีไหลนะคะซึ่งพี่อาร์มก็ได้กำหนดราคามาให้แล้วนะคะทุกคนโอเคแล้วทีนี้กันดาก็จะมาพูดถึงเรื่องราคาเนาะเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆหลายๆคนนะคะที่เป็นสายบอนนาไทย เอฟ ซี บอนนาไทยสายสะสมบอนนาไทยที่อยากจะรู้เรื่องราคาแล้วนะคะระหว่างที่ห้าล้านสิบล้านไม่ขายเนี่ยแล้วพี่เขาจะปล่อยลูกและไหลในราคาเท่าไหร่นะคะแล้วทีนี้ก็ราคานะคะราคาของลูกปลายไหลนะคะที่พี่อาร์มได้กำหนดไว้นะคะทุกคนนั่นก็คือปลายไหลที่แตกใบแล้วนะคะก็อยู่ที่ สามร้อยเค นะคะทุกคนหรือว่า สามแสน บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็มีปลายไหลที่ยังไม่แตกใบนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเค นะคะหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองค่ะ ส่วนข้อไหล่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ข้อไหล่นะคะ ก็เปิดจองแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ทั้งปลายไหล่แล้วก็เปิดจองนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อไปนะ โดยข้อไหล่นะคะ ที่พี่อาร์มได้กำหนดไว้นะคะ นั่นก็คือ เจ็ดสิบห้าเค นะคะ นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสายสะสมบอนนาไทย ชื่นชอบบอนนาไทยอยากสะสมอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะคะ ก็สามารถติดต่อไปที่พี่อาร์มได้นะคะ เดี๋ยวกันดาก็จะขึ้น Facebook ของพี่อาร์มเบอร์โทรติดต่อพี่อาร์มให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอย่าลืมติดต่อไปนะคะ ทุกคน และซึ่งจะบอกว่าราคานี้กันดาว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบอนไทยในแต่ละชนิดเนี่ย เขาไม่เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันมากนะคะ ทุกคนจะเอาไปเปรียบเทียบกับ บอนนอกไม่ได้นะคะ ทุกคนจะเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราสามารถ import นำเข้าเข้ามาไม่ได้นะคะ ซึ่งบอนไทยบอนป่าไทยของเราเองเนี่ยไม่สามารถไป import เข้ามาได้นะคะ ทุกคนซึ่งมีที่เจ้าของคนคนนั้นคนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะ ถึงมีก็มี ที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะว่า บอนไทยเนี่ยแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนมีจำแนกหลายประเภทมากๆ เดี๋ยววันหลังกันดาจะมาจำแนกประเภทให้ทุกคนได้รู้อีกนะคะ ว่าบอนไทยเนี่ยมีกี่ประเภทแล้วก็จำแนกได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนและในวันนี้นะคะ กันดาก็ได้พาทะเลหมอกชมพูมาให้ทุกคนได้รู้จักกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อย่าลืมเม้นเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันดาด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับกันดานะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนจะได้นำบอนนาไทยสวยๆมาให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ และก่อนปิดคลิปนะคะ กันดาก็ขอเอ่ยอะไรท้ายคลิปนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ต้องบอกว่า กันดาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ทะเลหมอกอีกแล้วนะคะ โดยพี่อาร์มนะคะ ก็คุยกับกันดาแล้วนะคะ ว่าจะมอบให้กันดา ซึ่งจะบอกว่าซึ้งน้ำใจมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนใต้เนี่ย ซึ่งกันดาเนี่ยเคยได้รับนะคะ ตั้งแต่พี่กายนะคะ ที่เอาพิงมอบมอบพิงอันดามันให้กันดานะคะสองข้อนะคะ แล้วก็ ยังมีพี่อาร์มนะคะ ที่จะมอบให้กับกันดาอีก ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องราคาเนี่ยคือมันมากจริงๆเลยนะคะ ทุกคนมันมากเกินที่แบบว่า คนคนหนึ่งเนี่ยกันดาเนี่ยชื่นชอบบอนนาไทยแล้วกันดาไม่มีกำลังที่จะซื้อแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะกันดาเป็นคนจนเรียกคนจนนะทุกคนแล้วก็ ที่พี่เขาจะมอบให้กันดาเนี่ย ซึ่ง ขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ ยอมใจยอมใจคนใต้จริง ๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์มมากๆเลยนะคะ ที่มีน้ำใจที่จะให้กันดานะคะ ขอขอขอบคุณจริงๆค่ะพี่ ดีใจมาก ดีใจมากค่ะ ดีใจจริงๆ ดีใจ <laughs> โอเคทุกคน ปิดคลิปเท่านี้แหละ ก็ ดีใจกับการดาด้วยนะคะ ทุกคนปิดคลิปเท่านี้แหละไปแหละ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย